สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคีครับ BMW G30 Diesel นะครับ คันนี้จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust Full นะครับ ตั้งแต่downpipe เดินสแตนเลสงานดัด Full CNC หม้อ Euro Art Exhaust ระบบวาล์วปลายคาร์บอนนะครับ คันนี้เรียกว่าจัดเต็มชุดใหญ่นะฮะรองรับการจูน stage สอง เดี๋ยวค่อยมาจูนในรอบหน้านะฮะ ใครอยากได้แบบนี้นะฮะ on valve แล้วก็เสียงดังขึ้นแล้วก็แรงในรอบสูงนะฮะส่วน off valve เงียบนะครับ แล้วก็ตีนต้นดีเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจอยากได้ชุดท่อดีๆแบบนี้มาอาร์ทท่อซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ